วีระคาร์เซอร์วิสครับ ซ่อมฝาหน้าเครื่องรั่วซึมนะรถตู้คอมพิวเตอร์ นะครับ ฝาหน้าฝาบนนะครับ รถอายุเกิน 7-8 ปีนะครับ O-ring ซีลต่างๆนะครับแข็งตัวหมดแล้วนะ อันนี้ O-ring ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้เลย นะคันไหนมาคันนั้นนะไม่นะครับแข็งตัวทุกคันนะครับรถอายุ เกิน 7-8 ปีนะครับ อันนี้ เป็น O-ring ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับแข็งโป๊กเลย แข็งติดแล้ว เดี๋ยว โอ้ย แทะไม่ออก แข็ง นะแข็งโป๊กเลยเป็น O-ring นะเป็นยางนะครับมันต้องนิ่ม นะครับมีอยู่ หลายจุดอันนี้ก็จุดหนึ่งนะแข็งตัวแบนแล้วนะครับ อันนี้ก็มีนะแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ ส่วนที่เป็นทางเดินน้ำมันเครื่องอันนี้เป็นปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่อง O-ring แข็งตัวนะ ทนแรงดันไม่ได้ รั่วไหลอ่ะ แข็งกรอบเลยเห็นไหม แข็งกรอบ นะ O-ring แข็งกรอบนะครับ นะเห็นไหม O-ring น้ำมันเครื่อง O-ring ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนซีลเปลี่ยน O-ring นะครับ มีหลายตัวนะอันนี้เป็นทางเดินน้ำมันเครื่องนะครับนี่ก็เป็น O-ring แข็งตัวแล้วนะ อันนี้ก็ใช่นะครับ หลายจุดนะ ซีล ฝาบนซีลราวลิ้น ฝาครอบวาล์วนะครับ ซีลหัวฉีดแป๊บหัวฉีดนะครับ วีระคาร์เซอร์วิส ซ่อมฝาหน้าเครื่องรั่วซึม2วันเสร็จนะฮะโทรศัพท์ 0809314252 ครับ รถตู้คอมพิวเตอร์ครับ นะครับ ซีล O-ring นะอันนี้ปั๊มโซล่านะก็มี O-ring นะ O-ring อันนี้ ปั๊ม power นะครับ O-ring สีส้มนะ2ตัวนะครับแล้วก็มีปั๊มลมเบรกอีก นะ ปั๊มลมเบรก อันนี้ปั๊มลมเบรกนะปั๊มลมเบรกหรือปั๊ม power เนี่ยอันนี้ปั๊มลมเบรกอันนี้ปั๊มลมเบรก ปั๊ม power อยู่ข้างบนนะครับ ปั๊ม power อยู่นี่นะมี O-ring กันสีฟ้าเห็นไหมสีน้ำเงิน นะครับ จัดการ ซ่อมให้นะครับ2วันเสร็จนะครับ เดี๋ยวจัดการ นะครับทับฝังเกลียวทองเหลืองน็อตลอก timing ให้เรียบร้อยเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องกลัวนะเปลี่ยน timing ครั้งต่อไป นะครับไม่ต้องผวา อันนี้ ปั๊มน้ำเดี๋ยวดูเปลี่ยนเลยไหมเปลี่ยนเลยปั๊มน้ำเก่าแล้วนะโทรม ใช้มานานนะครับเปลี่ยนปั๊มน้ำเลย นะครับปั๊มน้ำ แล้วก็ท่อยางน้ำข้างบนนะครับรั่วซึมแล้ว นะเปลี่ยนเลยนะครับ น้ำยาหม้อน้ำรั่วซึมแล้วนะท่อยางน้ำเก่า เปลี่ยนเลยนะครับ อันไหนที่เก่า อันไหนชำรุดนะครับเสื่อมสภาพ จัดการเปลี่ยนเลยนะวีระคาร์เซอร์วิส บรรยากาศรอบๆนะครับ